กระบวนการยุติธรรมที่ไม่ตรงปก กระบวนการยุติธรรมที่ไม่ตรงไปตรงมามันมีผลกระทบต่อ สังคมนี้อย่างน้อยก็ สี่ห้า ประการด้วยกันนะครับ เรื่องแรกครับทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมเพิ่มขึ้น เพราะคนที่รัก คนที่เชียร์ ก็ชอบ ส่วนคนที่เขาเกลียด เขาชังเขาก็แช่งในเรื่องนี้นะครับ แล้วความสงบความสามัคคีจะเกิดขึ้นในบ้านเราได้ยังไง ท่านจะอ้างว่าปลองดอง โดยฝ่ายหนึ่งยืนเหยียบอยู่บนหัวของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นผมไม่เห็นด้วยว่ามันจะ บรรลุผลได้อย่างไรนะครับทำไมท่านไม่ทำให้มันถูกต้อง ท่านทำให้ถูกต้องแต่ต้นสังคมก็อยู่ร่วมกันได้นะครับประการที่สองเรื่องที่ท่านก่อให้เกิดขึ้นนี้ ซึ่งผมหมายถึงเจ้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ จะกระทบต่อค่านิยมที่สำคัญของบ้านเมืองนี้หลายอย่างด้วยกันนะครับ เราจะบอกเรื่องราวค่านิยมเหล่านี้ต่อลูกหลานของเราในอนาคตอย่างไรให้เขาเชื่อให้เขาได้ศรัทธาทำกันอย่างนี้ผมจะอธิบายเรื่องความยุติธรรมเสมอภาคให้ลูกหลานเรายึดถือได้อย่างไรในเมื่อสิ่งที่เขาเห็นนั้นเนี่ย ประจักษ์แก่ใจแก่สายตาเขาสิ่งที่เราบอกเขาให้ซื่อตรงให้ยึดมั่นให้เป็นธรรม ย้อนแย้งกับสิ่งที่เขาเห็นต่อหน้าต่อตาอยู่ตลอดเวลา นะครับ ผมจะเล่าเรื่อง พันท้ายนรสิงห์นะครับผู้รักเกียรติของตน รักเกียรติของพระมหากษัตริย์ยิ่งกว่าชีวิตของตนให้ลูกหลานฟังได้อย่างไร เพราะแม้เขาจะรับการอภัยโทษแล้วซึ่งความจริงเรื่องนี้ พันท้ายนรสิงห์บกพร่องโดยสุจริตนะครับ จึงได้รับการ ยกโทษให้ในชั้นแรกแต่พันท้ายนรสิงห์ยืนยันว่าขอให้ลงโทษตัวเขานะครับนั่นเพราะเขาเห็นว่าความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย ความศักดิ์สิทธิ์ของพระอำนาจของพระเจ้าอยู่หัวนั้นเหนือกว่าชีวิตของเขาเองนะครับผมจะเล่าเรื่องพวกนี้ให้เด็กๆฟังได้อย่างไรนะครับประการที่สามครับท่านได้ทำลายความศักดิ์สิทธิ์ความยำเกรงต่อกฎหมายบ้านเมืองลงไปหมดสิ้นนะครับ กว่าแต่ละคดีจะมาถึงขั้น ลงโทษ ผู้กระทำความผิดได้สังคมนี้ใช้จ่ายทรัพยากรทั้งตัวบุคคลทั้งเงินทอง ทั้งทรัพย์สินต่างๆลงไปไม่ใช่น้อยๆนะครับจนกว่าจะมีคำพิพากษามาแต่ว่าการบริหารโทษของท่าน มีคำพิพากษามาแต่ว่าการบริหารโทษของท่านในชั้นปลายน้ำทำให้ความพยายามต่างๆที่ยากลำบากเนี่ยสูญสลายไปในพริบตานะครับความน่าเชื่อถือของนานาชาติก็เสียหายนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศนะครับท่านประธานจำได้นะครับ ผมอ่านเมื่อกี้นี้ว่าการลงทุนในเรื่องหลักนิติธรรมนี้ นโยบายรัฐบาลนะครับเป็นการลงทุนที่ถูกที่สุดคุ้มค่าที่สุดในการพัฒนาประเทศและสร้างความ น่าเชื่อถือให้แก่นานาประเทศ ท่านทราบไหมครับว่าสิ่งที่ท่านได้ทำลงไปนั้นเนี่ย ท่านเอาชื่อเสียงเอาความเชื่อถือของระบบยุติธรรมประเทศซึ่งเป็นสิ่งที่แพงแสนแพง ประเทศชาติขาดทุนย่อยยับกับสิ่งที่ท่านได้ทำลงไปนะครับประการที่สี่ท่านทำลายระบบราชการทำลายกระบวนการยุติธรรมเสียหายย่อยยับนะครับโดยเฉพาะในส่วนของการบังคับให้เป็นไปตามคำพิพากษา เพราะว่าสาธารณชนเชื่อแล้วนะครับว่าไม่ว่ากระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนไปจนกระทั่งถึงชั้นศาลจะออกมาเป็นโทษแก่เขาเพียงใดก็ตามถ้าท่านมีอำนาจ ท่านมีเงิน ท่านก็สามารถที่ทำให้สิ่งเหล่านั้นกลับกลายไปได้นะครับไม่จำเป็นต้องรับโทษอย่างนั้นเราจะอยู่ กันในบ้านเมืองที่มีหลักอย่างนี้หรือนะครับประการที่ห้าสุดท้ายครับเรื่องนี้ความจริงผมไม่อยากพูด แต่สำคัญมากๆนะครับ ดังที่ทราบกันว่าอดีตนายกรัฐมนตรีท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้อภัยลดโทษแปดปีเหลือหนึ่งปีแต่โทษหนึ่งปีนั้นเนี่ย ผมขออนุญาตอีกสองนาทีนะครับ โทษหนึ่งปีนั้นเนี่ยได้ถูกกระบวนการบริหารโทษที่ท่านกำกับดูแลอยู่ ทำปู้ยี่ปูยำด้วยวิธีการต่างๆนานาทั้งฉ้อฉล เสียหายนะครับ จนทำให้ผมอดนึกไม่ได้ว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างนั้นเนี่ยท่านได้คำนึงพระเกียรติยศท่านได้คำนึงถึงพระเมตตาของพระองค์ท่านบ้างหรือไม่ เอาละครับผมพูดแค่นี้พอครับสำหรับประเด็นนี้ครับ ท่านประธานครับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ผมอาจจะพูดถึงตัวบุคคล อดีตนายกรัฐมนตรีหลายครั้งหลายหนก็จริง ก็เพราะเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการที่เชื่อมโยงเรื่องราวเท่านั้นนะครับแต่ว่าผมไม่ได้โทษท่านนะครับทั้งหมดที่เกิดขึ้นผมไม่โทษอดีตนายกรัฐมนตรี อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อเขาอะไรที่เขาได้รับประโยชน์เขาก็ต้องยินดีรับเอานะครับมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับ แม้ว่าโดยส่วนตัวผมไม่ชอบ ผมอาจจะถึงขั้นชิงชังรังเกียจความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้อย่างนั้นก็ตามแต่ผมไม่โทษตำหนิท่านนะครับ ผมต้องโทษต้องตำหนิ รัฐบาลกลไกรัฐภายใต้การกำกับดูแล ของท่านที่ทำให้เกิดเรื่องที่น่าละอายเช่นนี้ ท่านน้อมประคองสมมอบสิ่งนี้ให้เขาเองนะครับทั้งๆที่ท่านสามารถป้องกันแก้ไข ไม่ให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นได้ที่น่าเสียใจยิ่งกว่านั้นก็คือว่าท่านยังยืนยันว่า ท่านทำถูก ทำดีแล้ว อวิชชาที่บดบังสติปัญญาเช่นนี้ ผมคิดว่ายากจริงๆครับที่จะพูดกันให้เข้าใจ ยากจริงๆที่จะทำให้เห็นแจ้งเห็นจริงในเรื่องนี้คงต้องรอหนึ่ง รอกฎหมายตามเช็คบินการกระทำต่างๆที่มีถูกต้อง เรื่องของปปช เรื่องของที่ท่านสมชายแสวงการได้ พูดไว้แล้วผมคิดว่าเรื่องพวกนั้นจะเป็นเรื่องของตามกฎหมายที่ตามมานะครับอันที่สองสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนกว่า ไม่สามารถบิดเบือนกลับกลายได้ก็คือกฎแห่งกรรม สักวันหนึ่งผมคิดว่าไม่ช้าเกินรอ ที่จะได้ทำหน้าที่ อย่างเที่ยงตรงมอบคุณมอบโทษให้กับทุกท่าน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ตามวิบากกรรมตามการกระทำของทุกท่านต่อไป ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ